สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช้กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เรื่องตักไข่ที่ฉันคิดว่าสองผัวเมียคงจะหุบปากแต่ปรากฏว่า นางเมียไม่หุบปากค่ะ เขาออกมาพูดอะไรทำนองที่ว่า สิ่งที่เขาทำน่ะมันไม่ผิดเท่าไหร่หรอก ถ้าไม่มีใครไปร้องเรียน มันเป็นตรรกะที่ดิฉันมองว่าระยำมากโดยเฉพาะการป้ายความผิดให้โอสตอรี่ว่าเป็นคนทำหลักฐานให้ตัวเองถูกร้องเรียนอันเนี้ยชาติชั่วค่ะ
ตาชาญมา สวัสดีจ้ามาจอบเบิงบ่ <laughs> มาจอบเบิงก็อยู่ตรงโน้นแหละนะอยู่ให้มีความสุขตรงนี้มันจะค่อนข้างที่จะวุ่นวายหน่อย อยู่ตรงโน้นน่ะมันดีแล้วนะ อยู่กันสองเท่านั่นแหละนะกับนั่นแหละเงียบๆสบายใจดีแต่ตรงนี้เราก็ ปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันมีทางออกเสมอเพียงแต่เราไม่ได้ไปทุรนทุรายกับมันแค่นั้นเอง
ดิฉันฟังและสะดุดหู ตาชาญเข้าไปในช่องลูกลูกก็จ้าเหมือนกับว่าตาชาญเข้าไปแล้วหวัดดีจ้าลูก อีเถิกบอกจ้ากองไว้ตรงนั้นจ้าจ้า ไหว้พระเถอะจ้า <laughs> มันบอกไม่ถูกมันบอกเหมือนกับมันไม่มีความรักไม่มีความเคารพมันดูห่างเหินอะอยู่ไปตรงนั้นนะอยู่ไปเถอะสองแก่ตายายไม่ต้องมายุ่งที่นี่หรอกอะไรอย่างเงี้ย แทนที่จะพูดอะไรที่มันให้มันดูน่าฟังกว่านั้น แล้วก็พ่อสบายดีไหม พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะหนูโอเคนะส่วนพ่อกับแม่ก็ รักษาเนื้อรักษาตัวรักษาสุขภาพไม่ต้องกังวลนะหนูไม่มีปัญหาอะไรถึงมีหนูก็สู้ไหว ขอบคุณนะคะพ่อที่มาให้กำลังใจหนู มันไม่มีนะคำพวกเนี้ยจ้าไว้พระเถอะจ้า <laughs> อยู่ไปนะจ้าไม่ต้องมาสันแหลนแถวนี้นะจ้า <laughs> มันเห็นความ ว่าผู้หญิงคนนี้ ทำไมผัวถึงหมางเมินเพราะว่าเขาไม่มีความอ่อนหวาน
ป้าลุงต้องใช้ไม้บรรทัดเดินพี่ใหม่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะติดเทรนนะถ้าเราใช้ไม้บรรทัดเดินเนี่ยมันจะติดเทรนเลยเออ อ่าไม่น้อยเหรอ ใช่ไหมเอ็นเนี่ย มันต้องกอยกอะไรนะเนี่ยกสย เดี๋ยวเดี๋ยวคิดออกหัวสมองยิ่งช้าอยู่ <laughs> อ่าก็ว่ากันไปทุกคนมันไม่มีอะไรหรอกก็มาเล่าให้เล่าสู่กันฟังเผื่อทุกคนก็อาจจะเห็นคลิปมันทำคอนเทนต์กันเยอะแยะมากมายนะจริงๆแล้วมันก็มีประมาณนี้แหละมันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น ก็ดีใจตรงที่ว่ามันไม่ได้บวกโทษเพิ่มให้กับลุงแค่นั้นเอง อ่าก็ ว่ากันไปแล้วก็ใช้ชีวิตตามเดิมนั่นแหละแล้วก็ทำกิจกรรมของเราไปแล้วก็เตรียมทำห้องน้ำนะเตรียมทำห้องน้ำให้เรียบร้อยอ่าถ้าทำห้องน้ำเสร็จเนี่ยก็จะบอกนะว่ามีคนขาดใจไป อะไรประมาณนี้นะ ก็กั้นใจไว้ก่อนก็แล้วกัน เผื่อห้องน้ำเสร็จแล้วห้องน้ำมัน สวยขึ้นมารับแขกได้เรียกว่าอะไรต้อนรับแขกที่ผ่านไปผ่านมาได้นะ ก็อย่าอย่าช็อกกันไปก็แล้วกันเพราะว่าห้องน้ำนี่จะเป็นจุดต่อไปในปีนี้นะ
<laughs> แล้วยังทำปากดีนะคะ อวดว่าเดี๋ยวถ้าห้องน้ำฉันสวยเธออย่าช็อกนะอย่างนู้นอย่างนี้ เขาไม่เข้าใจเลยว่าที่เขาโดนร้องเรียนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของความอิจฉา แต่เป็นเรื่องของความเกลียดชัง รังเกียจ มึงพลาดเมื่อไหร่ กูเอามึงเมื่อนั้น เข้าใจตรงนี้ไหมคะ ไม่ใช่ว่าอิจฉาตาร้อน อุ้ยมันสวยมันดี เพราะว่ามันไม่สวย หอพักของคุณน่ะทุเรศจะตาย ศาลพระพรหมก็ยอดกุด ของในนานั้น แต่ก่อนฝั่งนาคาบุรียังมีดูสวยๆบ้าง ตั้งแต่เปลี่ยนมือมาเป็นของพวกคุณ ราศีไม่มีเลยหมองมาก ของในนานั้นมีสิ่งเดียวที่สวย คือศาลาจิตหำน้อย เพราะว่าจ้างคนอื่นทำ จ้างคนที่ก็มีความรู้ความสามารถทำ ที่เหลือ ดูไม่ได้ ไอ้ตอนคุณสร้างห้องน้ำสาธารณะคุณก็วาดฝันว่าอุ๊ยไปเห็นแบบมาสวยมาก อยากทำเหมือนกับเขาตัวคุณเองคุณยังแอบบ่นผัวเลยว่า หลังคามึงจะแหงนไปถึงไหน เพราะฉะนั้นคุณไม่มีทางทำอะไรสวยๆได้ ดูสภาพบ้านคุณสิ แล้วคุณมานั่งพูดว่าต่อไปถ้าฉันมีบ้านใหญ่มีบ้านใหม่มีอะไร จะไม่อิจฉาตาร้อนกันเหรอ สิ่งที่คุณมีมันยังไม่ใหญ่พอเหรอคะ บ้านคุณถ้ารวมเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยนะ ทั้งล่างทั้งบนห้องครัวใหญ่ ห้องนู้นห้องนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นร้อยตารางเมตรได้เลยนะคะ มันใหญ่แล้วนะคะ แต่ทำไมมันไม่มีที่ซุกหัวเลย คุณต้องตั้งคำถามตรงนี้ดีๆ แต่ยังปากดีอีก อย่าดิ้นนะอย่างงู้นอย่างนี้ ถ้าฉันมีนู่นมีนี่ ความเกลียดกับความอิจฉาต่างกันนะคะ คนที่เขา อยู่ทุกวันเนี้ย ที่เขาคอยจับจ้องคุณเนี่ย เขาไม่ได้อิจฉาคุณนะคะ แต่เขาเกลียดคุณชิงชังปากคุณ การกระทำของคุณ เขาเลยคอยจับจ้องว่าเมื่อไหร่ อีปากดีนี่มันจะตกต่ำ เขารอวันนั้นแหละค่ะ จะนานเท่าไหร่เขาก็จะรอ ล่วงเมื่อไหร่ เขาจะเอาตีนกระทืบหน้าพวกมึง สิ่งที่น่าเสียใจก็คือว่า ความเกลียดของคนเรา มันไปทำลายมนุษยธรรมบางส่วนไปบ้าง เพราะฉะนั้นหลายคนจะไม่เกลียดเฉพาะคุณกับผัวคุณ จะพานเกลียดไปถึงคนรอบข้างครอบครัวคุณ นี่แหละค่ะ ที่คุณออกมาโวยวายว่าบูลลี่คนนั้นบูลลี่คนนี้ เพราะเขาเกลียดคุณ เพราะคุณทำตัวน่าเกลียด เพราะตัวคุณเองก็ คอยเหน็บคอยแนมคอยบูลลี่คนอื่นเขา สิ่งเหล่านี้มันไม่มีประโยชน์เลย ถ้าคุณรู้ว่าเขาเกลียดหรือเขาอิจฉาเขาคอยกลั่นแกล้ง ทำไมคุณไม่ทำให้รอบคอบเอาผิดเป็นครู ไม่ใช่มานั่งปากดีซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อืม วันเด็กป้าต้องขออนุญาตก่อนนะว่าสันว่า <laughs> วันเด็กเราก็แจกปกติแล้วทุกคนจริงๆล่ะเราที่การตักบอลเนี่ยนะที่แรกเราก็คิดว่าจะแจกเลยเพียงแต่ในความคิดของเราก็คือจะแจกยังไงได้เท่ากันหมดอะไรประมาณนี้ในความคิดของเราตอนนั้นนะเราก็ไม่ได้คิดอะไรจริงๆปกติก็แจกอยู่แล้วแหละแต่มันสงสัยจะเป็นข่าวเคาะเพราะว่าคิดอะไรไม่ออกก็ปรึกษากันทุกคนนี่แหละว่าเอ๊ะจะแจกหรือว่าจะเป็นทำไมที่มันสนุกสนานไปเพราะเราทำไม่นานทำไม่นานไงทำประมาณไม่ถึงชั่วโมงมั้งถึงชั่วโมงหรือเปล่าตอนนั้นทำอ่ะ
อย่าโกหกเถอะ เธอนี่ตอแหลจนเป็นปกติธุระแล้วนะ ทำไม่นานนะทำไม่ถึงชั่วโมงอะ ไอ้วันแรกมันไม่นานหรอกค่ะแต่พอคุณเห็นว่าวันแรกไข่สองร้อยหมด และยังมีของเหลืออีก เพราะส่วนมากรางวัลที่ได้ไป เป็นมาม่ากัน มีของใหญ่ออกไม่มากยังมีของเหลืออีกเยอะ แต่ของเล็กๆเนี่ยหมด คุณสั่งให้ยูทูบเบอร์ไอ้จิมมี่พูดชัดเจน ในวันรุ่งขึ้น พอมีคลิปอะไรออกไปแล้วเนี่ยทุกคนก็บอกว่าตอนนี้มีหลักฐานแล้ว อนุวัฒน์ ก็เลย ขึ้นไลฟ์แล้วก็ไปปรึกษากับตำรวจ แล้วเขาก็บอกว่าคุณเตรียมจัดวันที่สองว่างั้นเถอะแต่วันที่สองงดไปเพราะอนุวัฒน์ไปคุยกับตำรวจพอรู้ว่าเนี่ยเขาเอาแน่ มีหลักฐานแล้วก็เลยโทรถามตำรวจโทรเช็คตำรวจตำรวจบอกว่าผิดกฎหมายพวกคุณก็เลยเลิกจัดไอ้จิมมี่ก็โกรธเอาของที่มันไปซื้อมานี่นะ เมื่อวานตอนเย็นอย่างเงี้ยเอาของที่มันไปซื้อมาใส่รถแล้วก็ ขี่ไปที่ร้านกาแฟ แล้วก็บ่นไปด้วยว่าเนี่ยมันมีไอ้พวกเปรตพวกอะไรอย่างนี้มาร้องเรียนของเนี่ยป้าให้ไปซื้อมาเตรียมตักไข่ในวันนี้วันนี้งดตักไข่ไปก็จะเอาไปแจกไปเล่นอะไรเล่นเกมอย่างอื่นเอาไปแจกแต่ที่จริง ของที่ซื้อมาคือเตรียมจัดการตักไข่วันที่สอง แต่พอรู้อนุวัฒน์ไปเช็คแล้วมันผิดกฎหมายจริงๆ ก็เลยให้หยุด ถ้าคุณรู้จักฟังคนอื่นนะคะ ถ้าคุณเปิดใจกว้างๆไม่มีอคติแล้วก็ ไม่รับฟังแต่คำอวย ฉันเตือนก่อนที่คุณจะจัดการตักไข่ ฉันเตือนก่อนใครฉันจึงโดน เอฟ ซี ฉันว่าเลยว่าไปเตือนมันทำไมฉันบอกฉันไม่ได้ต้องการจะให้ร้ายอะไรใคร เพียงแต่อยากให้จะทำอะไร การที่ทำสันทนาการกับชาวบ้านแบบนี้มันก็เป็นเรื่องสนุกถามว่ามันผิดอะไรมากมายไหมมันไม่ผิดแต่ตอนนี้มันผิดมากตรงคุณเป็นคนที่ ไม่เคยยอมรับความผิด ความผิดกลับกลายเป็นคนที่ ไปแจ้งความ เขาเห็นการกระทำผิดเขาก็ไปแจ้ง มันเป็นหน้าที่พลเมืองตามกฎหมาย แต่พวกคุณไม่ยอมรับความผิดถ้าคุณยอมรับแล้วคุณก็บอกว่า ไม่รู้จริงๆว่ามันต้องขออนุญาตคิดว่า มันอนุญาตเองโดยปริยายอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาเงินไปเข้าพกเข้าห่อเราจะเอาเงินไปสานต่อทำบุญอะไรก็ว่าไปแต่นี่คุณไม่ยอมรับความผิด โทษแต่คนอื่นผิดวันนั้นถ้าคุณฟังฉันฉันเตือนคุณแล้วตั้งแต่ต้นว่าถ้าจะจัดจริงๆ ขออนุญาตไม่ทัน คุณจะต้องสั่งห้ามการถ่ายคลิปทั้งหมด แต่คุณก็ไม่ทำ คุณถ่ายคลิปออกมาเป็นหลักฐานตัวเอง วันนี้คุณมาบอกว่าอุ๊ยกะจะทำแป๊บเดียวไม่จริงค่ะ ทำไมถึงเป็นคนตอแหลอย่างนี้ ติดนิสัยไอ้ไหลมาเหมือนกันหมด แต่ยังว่านะพอเห็นตอแหลอย่างนี้ปุ๊บพวกคุณสืบสันดานมาจากใคร สันดานของพวกคุณต้องมาจากบุพการีแน่นอน ใช่หรือเปล่า ไปได้สันดานตอแหล มาจากใคร
แล้วก็มีกิจกรรมแข่งกีฬา เยอะแยะมากมายเลย ก็เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนะเรียกข่าวเคราะห์ข่าวเคราะห์ทุกคนก็ว่ากันไปก็ เอ่อเสียเคราะห์ฟาดเคราะห์กันไปก็ สี่พันห้าร้อย บาทไปแล้วนะส่วนค่าทนายก็น่าจะเยอะกว่า <laughs> ฟาดเคราะห์อยู่
อันนี้เราควรจะเรียกว่าปากหมาพาเพื่อนเครียดค่ะ เขาบอกว่าเสียค่าปรับไม่มากมายหรอกสี่พันกว่าฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์ไป ค่าปรับไม่มากแต่ค่าทนายน่าจะมากกว่าแล้วก็แล้ว <laughs> พูดอย่างนี้นงกับนบชิบหายสิคะ เพราะอีนงเนี่ยมันบอกว่า ทำฟรี ไม่ได้เรียกค่าทนาย แต่คุณบอกว่าค่าทนายแพงกว่า ค่าปรับที่ต้องฟาดเคราะห์ ตกลงอีนงเอาเงินใช่ไหมทำไมมันบอกไม่เอาเงินล่ะ ตกลงยังไงต้องเคลียร์นะเนี่ยอีนง ฮะอีนงอีนงไอ้นกมานี่มานี่มาเพ่มาเพ่มาเพ่ ไอ้อีสองตัวมานี่อ๋อที่ตกลงต้องไปทำให้จบจ็อบนี่ก็คือไปต้องไปรับเงินใช่ไหมไปรอเอาไปเอาเงินหรือเปล่า ก็ไหนทำไมบอกทำฟรีล่ะ แล้วทำไมอีเถิกบอกว่าค่าทนายแพงกว่าล่ะ ตกลงยังไง ฮะอีนงไอ้นก ออกมาแถลงหน่อยอีเถิกบอกว่ามึงเรียกเงินเขานะ แพงด้วยนะ ไอ้ทำที่เอาใจ เอฟ ซี ว่าอุ้ยยังไงต้องไปต้องปิดจ็อบเราต้องดูแลจนถึงที่สุดอย่างงู้นอย่างนี้ ไปรับเงินไปเอาเงิน ใช่ไหมตกลงคือตามประกบเพื่อที่จะไปเอาเงิน อีเถิกมันถึงได้บอกว่าค่าทนายแพงกว่า ออกมาบอกหน่อยสิอีนงไอ้นบ ตกลงใครตอแหล เมียมึง หรือเมียไอ้พวย เมียมึงบอกทำฟรีไม่เอาเงิน เมียไอ้พวยบอก ค่าทนายแพงกว่าค่าปรับ อุ้ยกูอยากรู้กูอยากรู้อีนงมาตอบไวๆตอบไวๆอย่าอ้างนะว่าอุ้ยไม่ว่างเลยมึงทำคลิปนิดเดียวก็ได้ตอบมาสิว่าตกลงมึงได้เงินไหมมึงสองคนผัวเมียโถ กูก็คิดว่าห่วงไอ้พวยกูก็คิดว่ามีจรรยาบรรณมีมารยาททนายจะต้องไปจนถึงที่สุดไม่ว่าจะมองหน้ากันไม่ติดแล้วกับลูกความก็ตามทียังไงก็ต้องไปทำหน้าที่เรียกว่าจะต้องยอมตายในหน้าที่อ๋อที่ไหนได้ มึงไปตามประกบทวงเงินค่าทนาย โอ้โห ต้องแหลได้โลเดมึงนายอีนงเนี่ย
ก็ว่ากันไปเป็นประสบการณ์เป็นประสบการณ์ มันก็คือเป็นครูแหละทุกคนนะเป็นครูเป็นบทเรียนให้กับชีวิตเรา จริงๆคนที่ร้องเรียนน่ะอาจจะทำความผิดความไม่ดีอะไรไว้เยอะกว่าเราตั้งเยอะแยะมากมายนะส่วนมากเขาก็จะไม่ คือชีวิตเขาก็ไม่มีใครไปร้องเรียนเขาเนาะ ก็ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าคนที่มีความรู้เพื่อช่วยเหลือประชาชนเนี่ย จะมาร้องเรียนเราซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่ ก็ว่ากันไปก็มันเป็นพฤติกรรมของเขาแหละ
เถิกอย่าตอแหลสิ เถิกกับไอ้ขาหมูทำอะไรรู้กันตลอดบุ่ง ส่งงานกันตลอดไม่ใช่เหรอ อย่าลืมว่าใครเป็นคนจ่ายเงินพาอีนงไอ้นบแล้วก็ไอ้อุทัยเนี่ยไปสภาทนายความ ไปถ่ายรูปไปถ่ายคลิปไปร้องเรียนทนายสมเกียรติ เพราะฉะนั้นมึงก็ร้องเรียนเขา แต่ของมึงมึงทำไม่ได้ทำไม่ถึง จนเนี่ยมาปีนึงแล้ว ยังไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลยยัง จนไอ้อุทัยมันออกไปทำว้าแดงไปอะไรอย่างอื่นแล้วไม่สนใจที่จะมาอวยมึงแล้วเพราะว่า ไม่ได้ประโยชน์อะไรเงินทอง เอฟ ซี มึงไม่ค่อยจะสนใจไปดูคลิปก็เท่าไหร่ ทำอย่างอื่นได้เงินมากกว่าเดี๋ยวอีกหน่อย ไอ้แก่อีแก่สองผัวเมียทนายตักไข่มึงเนี่ยก็จะไปทำอย่างอื่นเหมือนกันเพราะว่าเจอดอกนี้ แม้กูอุตส่าห์บอกว่ากูทำฟรีกูอุตส่าห์จะเอาหน้ากับ เอฟ ซี พอตอ อีห่าเถิกสึกออกมาบอกว่าค่าทนายแพงโอ้โห กูฮาเลยดอกนี้กูฮามาก <laughs> แต่เห็นไหมคะ เขาไม่ยอมรับความจริงเลยว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด ความผิดอยู่ที่คนไปร้องเรียน เขาก็เตือนคุณก่อนแล้ว ฉันเตือนคุณก่อนแล้ว ถ้าคุณฟังสักนิดหนึ่ง มันจะไม่มาถึงขั้นนี้ นี่คุณต้องมีคดีติดตัว คุณบอกว่าโชคดีที่เขาไม่นับโทษต่อโดนแค่นี้ จริงๆคุณไม่ควรจะโดนอะไรกันเลย และค่าปรับมันควรจะเป็นครึ่งหนึ่ง เพราะค่าปรับราคานี้มันคือสองคน แต่ถ้าผัวคุณ ไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว ยอมรับความผิดสารภาพ ยอมรับความผิด ตั้งแต่ตอนนั้นตำรวจก็เซ็นแกรกหนึ่งให้ไปปรับที่ศาลจบเลยค่ะ ไม่ได้มีเรื่องจำไม่ได้มีอะไรยังไงไม่ได้ จบค่ะ แค่นั้นเอง แต่ผัวคุณไม่ยอมรับ ปฏิเสธตามคำแนะนำของไอ้นงอีนก ไอ้นงอีนก <laughs> เอาเป็นว่าปฏิเสธตามคำแนะนำของ ทนายบุยบุยสองคนนั้น คือเป็นทนายที่อวดเก่งอุ๊ยปกติผมเลิศนะ แต่เอาเข้าจริงๆคือเบลอค่ะ สมองช้าค่ะ <laughs> เงอะเงอะแงะงะเวลาอวดอวดว่าเก่ง ไอ้พวมันถึงไอ้พวพอเห็นปุ๊บโอ้โหชิบหาย ไม่ได้ดีเท่าที่อวดเลย <laughs> นั่นก็ไม่รู้เรื่องดีก็ไม่ได้เตรียมมา นั่นก็เออก็คือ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 ขนาดอีเมลยังยอมรับเลยว่าผัวกูสมองช้า <laughs> ผัวกูเฟ้อฟ้า ผัวกูเบลอ <laughs> เห็นไหมคะ แทนที่จะยอมรับตอนนั้น ถ้ายอมรับและฟังที่ทุกคนพูดนะ คือไม่ดื้อเนี่ยนะ คุณจ่ายค่าปรับแค่ครึ่งหนึ่ง ไอ้ค่าปรับไม่เท่าไหร่ ถึงจ่ายค่าปรับเป็นสี่พันมันก็ไม่มากหรอกค่ะ แต่ปัญหามันคือ คุณมีโทษจำที่รอลงอาญาเอาไว้ คุณมีคดีเพิ่มติดตัว โอ้โห อาแรมมาก เห็นไหมคะ เพราะเชื่อไอ้ทนายหัวเบลอสองผัวเมีย <laughs> ไม่ใช่หัวไบรท์เวลาอวดอวดโอ้ยผมหัวไบรท์มาก ผมว่าอันนี้นะโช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 พอขึ้นว่าความจริงๆ เบลอค่ะ แล้วก็โทษว่าเป็นไข้ค่ะ <laughs> แต่เราเห็นสันดานเขาไหมคะ ไม่เคยโทษตัวเอง เพราะฉะนั้น คนพวกนี้จะทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะไม่เคยระมัดระวัง ไม่เคยคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำ มันไม่ถูก ก็เลยไม่ระวัง โทษแต่คนอื่น โดนเรื่องตักไข่มันยังไม่หยุดแค่นี้หรอกค่ะเดี๋ยวจะมีเรื่องอื่นๆตามมาอีกเชื่อเถอะ จริงๆมันควรจะโดนเรื่องเกี่ยวกับไอ้สร้างไอ้จิตหงุดหงูตั้งแล้วแต่นั่นได้รับการปกป้องจาก กุดเรือคำนายกกุดเรือคำปกป้องดีมาก มีการบอกว่าอันนี้เป็น เอ่อ ใครเป็นอนุสาวรีย์ไม่ได้มีใครอยู่อาศัยเพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นคงแข็งแรงไม่จำเป็นจ้ะ <laughs> ติงต้องชิบหายเดี๋ยวจะยังมีอีกเรื่อยๆค่ะเชื่อเถอะ แล้วก็ไม่แน่นะ ต่อให้ไอ้ตัวผัวเข้าไปอยู่ในคุก อีตัวเมย์ยังปากดีอย่างนี้ก็จะโดนอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเผลอๆฟอกเงินอาจจะลงก็ได้นะ
อืม ใช่จ้าก็สองคนสองคนคนละสองพันสองร้อยห้าสิบนะ สองคน ลุงลุงก็สองพันสองร้อยห้าสิบป้าก็สองพันสองร้อยห้าสิบมันก็เลยเป็นสี่พันห้าร้อยนะสี่พันห้าร้อยแล้วก็ มันจะมีอีกอ่าครึ่งหนึ่งเนี่ยครึ่งหนึ่งให้กับคนที่อ่าหาเบาะแสนะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของ เท่าไหร่นะเพราะว่าประมาณนั่นแหละทุกคนก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบก็คือให้คนที่เจอเบาะแสอืมเจอเบาะแสอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ก็ว่ากันไปฟาดเคราะห์ไปใช่ค่ะคุณกุหลาบนะ แล้วก็ไม่ว่าอะไรไม่โทษใครหรอกเพราะว่ามันเป็นตอนนั้นเขาก็เอามาจากช่องเอ่อ ช่องช่องของโอ้นี่แหละตอนนั้นอ่ะตอนนั้นจำไม่ได้แล้วประมาณนั่นแหละ แล้วก็ช่อง ยูทูบ ที่ถ่ายกันไลฟ์สดกันไปนั่นแหละ ก็ไม่ว่ากันไปมันก็เป็นความบกพร่องของเราที่บางทีเราก็อาจจะ เอ่อคิดไม่ถึงเหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยทุกอย่างต่อไปก็ต้องรอบคอบมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจจะเอ่อนำ YouTube มาเพิ่มที่นาเนี่ยป้าจะตัดขาดเลยเพราะว่าไม่ไม่จำเป็นก็จะไม่อยากให้ YouTube ที่นาเยอะนะเยอะน้อยๆเท่านี้แหละก็ดูแลกันได้นะตรวจสอบอะไรกันได้ ก็ว่ากันไปถ้าเยอะไปก็คุมไม่ได้ว่าใครถ่ายตรงไหนถ่ายตรงไหนบ้างอะไรประมาณนี้ ก็เป็นประสบการณ์เป็นประสบการณ์ ประสบการณ์แล้วก็สั่งสมมาเรื่อยจะสี่สี่จะห้าปีแล้วนะสี่จะห้าปีแล้วประสบการณ์ในการพบปะผู้คนประสบการณ์ในการ เจอคนทั้งทั้งดีทั้งไม่ดีเยอะแยะมากมายนะเจอคนตลบหลังก็เยอะแยะมากมายนั่นมันเป็นการเรียนรู้แล้วก็ เป็นความรู้ไปในตัวแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันไปในตัวด้วย
จุดนี้ทุเรศที่สุดค่ะ มีคนถามดิฉันว่า ถ้ารับสารภาพตั้งแต่แรกเนี่ยจะถูกกว่าไหม ดิฉันบอกก็ถูกกว่าแน่นอนค่าปรับเพราะว่าอะไรเพราะตอนแรกเขาแจ้งไอ้พวยคนเดียว แต่พอไอ้พวยปฏิเสธเขาก็เลยไปเพิ่มอีเถิกด้วย ก็เลยกลายเป็นต้องมีคดีกันทั้งสองคน อีเถิกได้รับการยกฟ้อง ในคดีหลัก แต่ตอนนี้อีเถิกมีคดีติดตัวในคดีตักไข่ ถึงแม้โทษจำจะรอลงอาญา แต่ก็มีคดีติดตัว นี่แหละค่ะ ทนายที่ดีนงกับนบถ้าเป็นคนที่ไม่คิดแต่จะเอาคอนเทนต์อย่างเดียว มาคิดว่าพ่อลุงมีชื่อเสียงต้องสู้สู้แล้วเป็นยังไงชิบหายมีคดีติดตัว และจุดที่น่าเกลียดที่สุดก็คือโทษโอสตอรี่ ดิฉันไม่รู้นะคะว่า เอกสารหลักฐานที่เขายื่นเข้าไปเนี่ยมี ของช่องไหนอะไรยังไงบ้างแต่วันนั้นถ่ายกันทุกช่องค่ะ ถ่ายกันทุกช่อง แล้วจะบอกให้ว่าหนึ่งในคนที่ได้รับเงินรางวัลนำจับอะไรนั่นน่ะ เป็นคนที่มาขอข้อมูลเรื่องตักไข่กับดิฉันดิฉันส่งให้หมด ทั้งภาพนิ่งทั้ง คลิปที่ดูดไว้ทั้งอะไรสารพัดสารเพเพราะฉะนั้นอีเถิกจะอ้างว่าช่องลุงช่องป้ามันหายไปแล้วแต่กูดูดไว้ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาได้ได้ยื่นร่วมเข้าไปหรือเปล่าแต่ทุกคนถ่ายคลิปหมด หนึ่งในนั้นก็น่าจะมีโอสตอรี่ด้วยนั่นแหละมีอยู่คลิปหนึ่งของโอสตอรี่ที่ทำให้เห็นว่าอนุวัฒน์อยู่ตรงไหนอะไรยังไงมีอยู่อันหนึ่งที่เห็นชัดนะคะ แต่มีแต่โอสตอรี่เหรอที่ถ่าย คุณพูดเหมือนกับว่าจะไม่รับคนใหม่แล้วเพราะว่าบางคนไปถ่ายซอกแรกก็ทำให้มีปัญหา มันไม่ใช่เฉพาะโอสตอรี่ที่ถ่ายนะคะดิฉันมีหลักฐานค่ะ ว่าช่องไอ้พัวอีเถิกเองก็ถ่ายแล้วกูก็ดูดไว้
บอกให้มาแต่เมื่อวานนี่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนโอมนะครับผม
ถ่าตั้งแต่บ่ายจนฮอดสองทุ่มโอ้ยพ่อพ่อเขาตัวลมแข็งนะสุเจ้าเนาะ เศร้ามาไปเห็นรถเละมาแบบจังนั้นก็สิไปล่างรถเถอะ
นี่ก็เป็น เอฟ ซี นี้นะครับที่มารอตัก ลูกบอลชิงโชคนะครับผม
ได้ยินชัดนะคะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนโอมชาแนล เป็นเสียงของ สามีของวิวในเต๋อที่เป็นแอดมินช่องมนโอมชาแนล แล้วก็พูดชัดเจนว่ามีน้นมากมาย เอฟ ซี มารอตักไข่ชิงโชค ชัดไหมคะ ช่องผัวมึงเองค่ะ
น่ะ ไปยินบ่หูน่ะเอิ้นไปน่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่และช่องมโนมอีกเช่นเคยนะคะตอนนี้ก็คือรำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการรำนะคะนาง โอ้โห
นะขอบคุณแม่ปุ้ยเห็นเสี่ยบอยบอกว่าแม่ปุ้ยก็เข้ามาวันนี้นะมี
นี่นะคะ
เป็นโรงทานลูกชิ้นนะครับจากแม่ปุ้ยบ้านห้วยน้ำเที่ยงบอกเสี่ยบอยแม่นบอก
พัดลมออกไปแล้วนะคะสำหรับการตักนะคะ
โอ้เสี่ยบอยบ่ได้เอาหูมาละบาดนี้ เจอน้ำอ้อยหูดับละบาดนี้เอา
โอ้ มีตุ๊กตาด้วย
แล้วนี่ชัดไหมคะเสียงนางวิวค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าแต๋วชาแนลและช่องมนโอม แล้วก็อู้ยมีตุ๊กตาด้วย พัดลมออกไปแล้วนะคะสำหรับการตักไข่เพราะฉะนั้นช่องมึงสองช่องทั้งผัวทั้งเมีย ก็ให้แอดมินไปถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน อย่ามาอ้างว่าของมันหายช่องปลิวไปแล้ว ตอนที่เขาเก็บหลักฐานกันช่องคุณยังอยู่ไงคะ ตอนนี้ช่องปลิว แต่หลักฐานที่ยื่นส่งศาลมันเป็นหลักฐานตอนนั้นที่เขาเก็บได้จากช่องของคุณเอง เพราะฉะนั้นอย่าป้ายความผิดให้โอ้ ทุกช่องก็ถ่ายหมดนั่นแหละ อยู่ที่ว่าช่องไหนของใครจะเห็นเงิน เพราะสิ่งที่ภาพที่เขาต้องการคือต้องการให้เห็นมีการยื่นเงินชัดเจน ไม่ใช่ตักสันทนาการแต่มีการยื่นหมูยื่นแมวยื่นเงิน แล้วก็ได้เลือกไข่ ยื่นเงินแล้วก็ได้ไปตักไข่ จากตักไข่มาไปแกะแล้วก็ได้ของรางวัลเราก็จะเห็นว่ายี่สิบบาทมันจะมีรางวัลเล็กก็คือ มาม่าสองซอง แล้วก็เป็นรางวัลใหญ่ไปจนถึงพัดลมนั่นก็คือการเสี่ยงโชค เพราะฉะนั้นอีเถิดสิ่งที่เกิดขึ้นกับมึงสองผัวเมียทุกวันนี้ อย่าไปโทษดาว อย่าไปโทษใคร โทษสันดานมักได้ของมึงสองคนผัวเมีย